ขอเมสซี่หน่อยเถอะไม่อยากเติมนะไม่อยากเติมอีก ไม่อยากเติมอีกนะพี่โค มาครับ ครั้งที่ 4 900ทองว้าวว้าวโอ้บ้าจ้า คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาครับ MSN มาทั้งทีครับพี่น้อง Messi Blitz Curler ครับ ตัวเดียวที่ผมอยากได้นะครับ มีทองอยู่ 5,237 ทองครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า <laughs> ดูครับ Big Time ปี 2015 ครับ สไตล์สวยด้วยครับ ปีสไตล์ Prolific Winger ครับโอเคนะครับ นี่ก็คือคำกำลังเริ่มต้นครับ การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ 3 เต็ม 4 นะครับโอเคนะครับ booster ติดตัวก็จะเป็น Magical นะครับ boost Attacking Awareness นะครับ Dribbling Transition และก็ Speed ต้นครับ สวยๆครับพี่น้อง skill ติดตัวมาก็จะมี Double Touch Long Range Curler Blitz Curler ครับ ตัวขายเลยนะครับ ถ้าไม่มี Blitz Curler ไม่เปิดแน่นอนครับ Chip Shot Control Long Range Shooting First Time Shot One Touch Pass Through Passing Outside Curler และก็ skill ยิงจุดโทษ Penalty Specialist ครับดูอีกตัวครับ ตัวนี้ผมว่าต่อไปมันน่าจะมีตัวที่เก่งร่างที่เก่งกว่านี้นะครับนี่ FC Barcelona 2014 2015 นะครับ playing style เป็น Prolific Winger ครับ สวยๆ นะครับ สไตล์ของเมสซี่เนย์ม่าร์ครับ แต่ค่าพลังของเนย์ม่าร์มันควรจะเก่งกว่านี้ แต่ตัวนี้ครับ ที่น่าสนใจก็คือการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์4 เต็ม 4 เลยทีเดียวครับ booster ติดตัวครับก็คือ Agility นะครับ Boost Speed Speed ต้น Balance แล้วก็ Stamina ครับพี่น้อง แล้วก็ skill ติดตัวครับ ก็จะมี skill Skip Feint Double Touch Flip Flap Sharp Turn ครับ Behind and Turn Sole Control Long Range Curler First Time Shot Through Passing แล้วก็ Gamesmanship ครับน่าจะมี skill พิเศษหน่อยนะครับเนม่าแล้วก็คนต่อไปครับหลุยส์ซัวเหยินครับพี่น้องสไตล์สวยด้วยครับ วิ่งสไตล์ Goal Poacher ครับหลุยส์ซัวเรสนะครับโอเคครับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์ 3 เต็ม 4พอดีครับ ตัวนี้มี skill พิเศษด้วยนะครับพี่น้อง แล้วก็ booster ติดตัวก็จะเป็น Striker Instinct นะครับ Boost Attacking Awareness Ball Control Finishing แล้วก็ Speed ต้นครับ โอเคนะครับ ต่อไป skill ที่ติดตัวมานะครับ มี Heading แล้วก็มี skill พิเศษครับ Bullet Header ครับ Long Range Curler Rising Shot Long Range Shooting First Time Shot Outside Curler Aerial Superiority นะครับ แล้วก็ Fighting Spirit ครับ ตัวเดียวที่ผมอยากได้คือลูกพี่เมสครับลิโอเนลเมสซี่ครับ แต่ถ้าตัวอื่นมาผมจะได้หลุยส์ซัวเหยินนะครับ ผมไม่อยากได้เนย์มาร์นะครับ เพราะว่าค่าพลังน่าจะเก่งกว่านี้ครับพี่น้องเนี่ยมันมี skill พิเศษด้วยนะครับ ไปครับครั้งแรกไม่ต้องมีสูตรอะไรเลย มา 5,000 ทองไม่รู้ว่าจะพอไหมแหมสีเขียวครับ สีเขียวแบบนี้มันน่าจะมีลุ้นอยู่นะ <laughs> ปกติแล้วผมก็จะไม่มาทำคลิปเปิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเปิดดูคนเดียว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ โอ้ใครเนี่ย เตอร์สเตเกนนะครับ เพราะว่าบางครั้งคนอาจจะไปดูแบบคลิปที่มีสาระหน่อยนะครับ คลิปนี้มันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคครับมาร์คอันเดเตอร์สเตเกนครับ ตัวนี้เป็นตัว bug เลยนะครับ บอกเลย ไม่ว่าร่างไหนครับ แม่งเจอทีไรเซฟอุตลุดครับ มา 5,000 ทอง มึงต้องได้เลยแหละเมสซี่ มึงต้องออก ถ้ามึงไม่มี Blitz Curler กูไม่เปิดแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่สไตล์ Perfect Winger ไม่เปิดแน่นอนครับพี่น้อง <laughs> ถ้ามาแบบ creative playmaker นี้ผมก็ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมจะชอบเอาเมสซี่ไปเล่นปีกนะครับ มาครับครั้งที่2ขอใช้สูตรหน่อย มีสูตรหรือไม่ไม่รู้ครับ แต่มีทองครับ เปิดไปเลยครับ มาโอ้ยเฮ้ยขาวจั๊วเอ้ยขาวจั๊วแบบนี้ก็คือมันมีสีเขียวข้างในนะครับ น่าจะมีลุ้นอยู่นะ <laughs> ขอเปลี่ยนเป็นสีทองได้ไหม มา เฮ้ย โอ้ใครวะ เบอร์9ครับลุยซัวเยิน <laughs> หลุยซัวเหยิน bullet header นี่แต่เขากำลังกระโดดแม่โคตรหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ skill ของหลุยซัวเหยินน่าจะเป็น phenomenal finishing นะครับ น่าจะโอเคกว่านะ โอเคครับ ยินดีต้อนรับ Welcome to หลุยซัวเรสหรือหลุยซัวเหยินสู่ ID จารย์ต้อง PES Mobile เฮ้ย 2,000 ทองครับ เฮ้ย ไม่ใช่ 2,000 ทอง 2 ครั้ง 1,800 ทอง ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ <laughs> ผมไม่เติมทองเพิ่มเพราะว่ามันตอนนี้มันเติมไม่ค่อยเข้าครับ <laughs> มีปัญหานะครับ พี่โคประกาศมาเลยนะ ไปลบไอ้พวกไม่มีประโยชน์ออกนะครับเฮ้ยไปลบมาร์คอันเดเตอร์สติกเกนนะครับ พวกนี้ไปเป็นปุ๋ยซะไอสัตว์ ไปเป็นปุ๋ยนี่ไม่เพิ่มคลังให้หน่อยนะครับพี่โค โอ้โห ไปครับ ไปต่อครับ อีก 3,437 ทองนะมาครับ ขอเมสซี่ครับ ไม่อยากได้เนม่าครับ นี่ ขอลูกพี่เมสครับ Blitz Curler นะครับ ไม่มี Blitz Curler ก็เก่งแล้วนะ มึงมี Blitz Curler เนี่ยมันโคตรจะเก่งเลยนะครับ พี่น้อง 108 ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลุยซูเยนเนี่ย105นะครับ มาครับ ขอสูตรเมื่อกี้หน่อยเผื่อมันมา <laughs> ไป 900 ทอง ขอเมสซี่โอ้โห สีเขียวกันแล้วว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ลุยซูเยนมันสีเขียวแบบนี้นะครับ <laughs> มันจะมาหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นสีทอง โอ้โห มึงใครไอสัตว์ <laughs> มึงใคร โอ้เอ้ยสกี้โรเบโตหรือเปล่า มันย้ายทีมเลยโอ้ย้ายทีมได้หรอวะสกี้โรเบโตครับ โอ้โห ไม่รู้มึงจะมาทำไมนะครับ มึงมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวมึงต้องการไปเป็นปุ๋ยครับ <laughs> ไปครับคลังเต็มครับเราต้องไปลบครับพี่น้องไป มึงมีเป็นปุยซะลิบิโต้ ไอพวกไม่มีประโยชน์มึงไปเลยนี่ไป ลบไปครับอย่างน้อยก็ได้การอัพครับพี่น้องได้เชิญบ๊ายบาย <laughs> ไปครับ ไปต่อ อีก 2,537 ทองครับ ขอเมสซี่หน่อยเถอะไม่อยากเติมนะไม่อยากเติมอีกไม่อยากเติมอีกนะพี่โค มาครับ ครั้งที่4 900ทองว้าวว้าวโอ้บ้าจ้า <laughs> นั่นจะเป็นเมสซี่หรือเปล่าถ้าเป็นผู้แบบนี้ ขอเมสซี่ครับพี่น้องขอเมสซี่ไม่อยากเติมต่อเมสซี่เบอร์10เมสซี่เมสซี่โอ้ โหโอ้โหอะไรจะฟินขนาดนั้นโอ้โห โอ้โห สุดยอดกล้วยทอด2ถุง Welcome to Lionel Messi Blitz Curler ปั้นโค้งโค้งสู่ไอดีจารย์ต้อง PES Mobile โอ้โหโคตรจะภูมิใจในตัวเอง ไม่รู้ไม่คิดว่า 5,000 ทองมันจะได้2ตัวนะพี่น้องไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาเนม่าครับเพราะว่าเอามาก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอ้สุดยอดเหลือทองเหลือๆครับ <laughs> เนม่าจูเนียร์เดี๋ยวมันจะมีร่างที่ดีกว่านี้อยู่นะผมว่านะมันต้องมี skill พิเศษนะเนม่ามันต้องพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันเก่งไงนักเตะแห่งยุคจะมันไม่มี skill พิเศษได้ไงโอเคครับได้มาแล้วเฮียเมสกับเฮียหลุยส์โซเหยินครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับเดี๋ยวเอาเข้าทีมนิดนึงนี่ทีมของผมนะครับพี่น้อง เมสซี่ร่างนี้ผมเล่นเข้ามือนะ ตัวนี้นะครับจุดสตาร์ทเนี่ยถ้ามี Blitz Curler โอ้โหโคตรเด็ดเลยโอเคครับเข้ามาหลุยส์โซเหยิน โอเคครับแล้วก็เฮียเมสอยู่ไหนวะตัวนี้โอเคเฮียเมสครับ108โอเคนะครับ ใครได้ตัวที่ไหนบ้างครับ นี่โอเคเดี๋ยวจะพา เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการอัพไปด้วยนะครับโอเคครับโอเคมา ผมอัพตามนี้นะครับพี่น้องนี่ผมไปเล่นแล้วประมาณ6 7 7แมตช์9แมตช์นะครับตัวนี้9แมตช์เดี๋ยวไปดูแนวทางการอัพเลยก็แล้วกัน เลยครับตามนี้นะครับเมสซี่ Blitz Curler ครับผมอัพตามนี้นะครับ6 3 8 11 10นะครับ6 3 8 11 10โอเคครับผมก็จะลด dribbling ลงนิดนึงครับมันเกินไปอ่ะเอาไปใส่ shooting ดีกว่านะครับเห็นไหมครับค่าพลังตามนี้เดี๋ยวไปดู ค่าพลังที่รวม boost นะครับ รวม boost กับเดชองด้วยแล้วก็รวม booster 2 เม็ดด้วยนะครับนี่ครับตามนี้นะครับ Attacking Average ครับ95 ball control Dribbling Transition ครับเกินอยู่แล้วครับ96 101 100ครับตามนี้นะครับสวยๆอยู่แล้วเมสซี่ครับส่งสั้นส่งยาวครับ low pass lofted pass นะครับนี่เห็นไหมครับ86 77ถือว่าใช้ได้ครับ finishing เพิ่มไปครับพี่น้องมันน้อยเกินไป91 แต้มนะครับแล้วก็ set piece taking ครับ86 curl ครับฮีเมต้อง curl ดีด้วยนะครับ94 ส่วน speed ครับพี่น้องนี่บวกกับเดชองด้วยนะครับ91 speed ต้นอยู่ที่102ครับ โอเคนะครับ Kicking Power ต้องแรงครับ Blitz Curler ครับ 93 balance ไม่ต้องพูดถึงครับ 99 แล้วก็ Stamina ครับ 84 นะครับ โอเค ส่วน booster ครับ ผมก็ไปเพิ่ม Striker Instinct นะครับ ก็ไปเพิ่ม Attacking Awareness ครับ Ball Control Finishing แล้วก็ speed ต้นนะครับ บอกเลยค่าพลัง 4 ตัวนี้ได้ใช้แน่นอน หรือใครจะชอบอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่า4ค่าพลังนี้ผมได้ใช้เพิ่มแน่นอนครับ skill ครับนี่ผมมีเพิ่มไหมครับ Sole Control Flip Flap เพราะว่าผมอยากได้ double touch แบบ special double touch แล้วก็แนะนำนะครับ Fighting Spirit ครับ บอกเลย AI โคตรเด็ดแล้วครับ ถ้ามี skill Fighting Spirit แล้วก็ไปเพิ่ม skill ส่งนิดหน่อยครับ Weighted Pass แล้วก็ Low Lofted Pass เพราะว่าผมจะใช้เฮียเมสในการส่งบอลด้วยนะครับ โอเค ไปดูหลุยซัวเย็นครับ เล่นไปแล้ว 9 แมตช์ครับ ยิงไปแล้ว 5 ประตู อันนี้ทดสอบแล้วนะครับ ก็อัพ 12 4 9 9 4 นะครับ ไม่ได้อัพ auto นะครับ 12 4 9 9 4 นะครับ ผมอตามนี้นะครับอยู่ที่ 99 ดูค่าพลังคร่าวๆนะครับ ตามนี้นะครับ 12 4 9 9 4 นะครับพี่น้องเองตามนี้นะครับ finishing ไม่ต้องพูดถึงครับหลุยส์ซูเหยินครับ อย่างน้อยมันก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลหรอวะ <laughs> เคยเป็นนะครับ เคยเป็น โอเคครับ ไปดูค่าพลังรวม boost ต่างๆครับ ทั้งรวม boost 2 เม็ดที่ผมใช้นะครับเนี่ยโอเคนะครับค่าพลังตามนี้ครับ Attacking Awareness ครับ 95 ครับ Ball Control Dribbling Dimension ไม่ได้คิดเลยนะครับ 84 81 84 ครับ ส่งสั้นส่งยาว อันนี้ไม่ใช่จุดเด่นอยู่แล้ว แต่ Finishing พี่น้อง 99 พี่น้อง โอเคนะครับ 99 บอกเลยยิงตีนแตกเข้าทุกดอกครับ ลูกฟรีคิกครับ 82 curl 90 ครับ speed 89 ครับ speed ต้นดีด้วยนะครับ 96 Kicking Power ไม่ต้องพูดถึงครับ 92 ครับ แล้วก็แข็งด้วยครับพี่น้อง แข็งด้วยนะครับ 85 ครับพลิกยิงพลิกยิงเลยนะครับ balance 81 มันคิดเลยนะครับ โอเค ส่วน skill ที่ผมไปเพิ่มนะครับ ไปเพิ่มนะครับ double touch Sole Control นะครับ ถ้าอยากได้ special double touch ก็เพิ่ม Flip Flap เข้าไป แล้วก็โน้ตหนึ่งของผมก็คือลุงลุมครับ ตัวนี้ต้องเป็น super sub ครับ แล้วก็ไปเพิ่ม one touch pass นะครับ เอาไปเปลี่ยนกับลุงลุมนะครับ นี่บอกเลย speed โคตรเด่นครับ ส่วน booster ก็เพิ่ม Striker Instinct นะครับ ก็เหมือนเมสซี่เลย เพิ่ม Attacking Awareness Ball Control Finishing แล้วก็ speed ต้นครับได้ใช้ยาวๆครับบอกเลย แต่นี่มาผมไม่เอานะครับ พอแล้ว <laughs> ใครได้ตัวไหนกันบ้างครับ หมดไปกี่ทองนะครับ ผมแนะนำเปิดเลยครับ คุ้มครับ โดยเฉพาะเมสซี่นะครับ แล้วก็ลุยส์เซอร์เหยินแต่เมสซี่ จะคุ้มกว่านะครับ เพราะมันมีBlitz Curler ครับ แล้วก็ สไตล์สวยด้วยก็คือ Prolific Winger ครับ เป็นปีกธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นรูปใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับก็บุตรครับ